ถ้าต่อยกันผมก็เล่นคุณ
เฮ้ยพูดไปเล่นไหมพี่
ก็สภาพนี้
เฮ้ยพี่แต่ตัวนี้เขาหมัดหนักนะ
โธ่แค่หันหลังต่อยเขาก็หันไม่ถึงแล้วพี่อะไรนะ
วันนี้วันนี้พี่คิวไปไหนต่อปะ
ไม่มีครับผม
อ่าพี่เคลียร์คิวไว้โรงพยาบาลยาวๆทั้งนี้
อันนี้อะไรกินน้ำอะไร
เติมเติมเติมน้ำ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 ต้มน้ำต้ม
ต้องมาต้องมาฮะ
เนี่ยตั้งแต่ถูกกฎหมายเนี่ยจิบจิบทุกวันพี่
โชกโชกอุ้ยดึงดึงโอ้โหดึงโอ้โหแล้วดูเนี่ยเหมือนสายยางอะเดี๋ยวนี้ให้ให้น้ำเกลือแบบนี้เหรอ
โอ้โหโชว์โอ้ย
อ่ะใครจะออกก็ออกกูไปละกูไปละ
ใจเย็นใจเย็น
จะบอกว่าวันที่เขาติดต่อมาผมดี
โอ้โหเดินเสลดเหรอ
ครับ
โอ้โหเดินเสลดเอาไงที่ดูดน้ำลายหน่อยไหม
เอ้ยตกลงกูติดเตียงแล้วนะ
คือตอนแรกอะ
เคยเที่ยวผู้หญิงคนเดียวกันไหม
ที่
ฮะ
อะ ไอ้กูพูดได้ปะ
พูดทำเหี้ยอะไรพูดทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่กูพูด
ไม่อย่าพูดไอ้เหี้ยพูดทำเหี้ยกันกลายเป็นจริงเลยพอเมื่อกี้คำพูดของกูคือพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวมีแล้ว
กู หมายถึงว่า จริงแล้ว
ไอ้สัตว์
ได้ได้ป่ะได้ป่ะชายเมียง
เอาเดี๋ยวสบาย
กลับได้ทุกจังหวัด
ได้เลยครับ
นี่
ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บด่าปั๊บ ผิดแต่เริ่มเลยไอ้เหี้ย ล่าสุดผมไปถ่ายไอ้วอซองอะ
อ่า
ทีมงานไม่
ร้องข้างกำแพง
ไม่ค่อยรับไหว้ เมื่อก่อนรับไหว้นะผมพี่สวัสดีครับโอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเดี๋ยวนี้
อ่า ก็ รู้ว่าเขาไม่รับว่าทำไมรับมันเข้ามาเพราะอะไร
ตอนแรกเราคิดว่ามันสวามิภักดิ์ของเราจริงๆแล้ว
เออ
มันมันมันน่าจะเสี่ยม
เพราะว่าตอนที่ก่อนมันมาผมถามมันก่อนผมถามข้อมูลหลังบ้านเวิร์กพอยต์ก่อนว่าเอ้ยเขายังไงยังไงมันก็เล่าหมด
คือถามว่าการทำงานเขาเป็นยังไงเพื่อมาปรับแผนใช้ในบริษัทเรา
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้ข้อมูลในบริษัทของเราอะ
ไปอยู่นู่นหมดแล้วนะ
ไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ใช่แค่ Workpoint ด้วย
เออ
ไม่ใช่แค่ Workpoint ด้วยไปขายแบบบริษัทแบบใหญ่โตเลยว่าอ๋อโคตรคูลเขา run งานแบบนี้แบบนี้
เรารู้ไหมว่าตอนนี้มันไปบริษัทไปไปสมัครที่อื่นรู้ป่ะ
รู้ก็บริษัทผมก็มันมันก็มาขาย
เอาผมไปไปมึงด้วยเหรอ
มาขายกูบอกอะถามกูถามตรงๆกูมีปัญญาซื้อไหมกูบอกงี้
ครับยังไงฮะฮัลโหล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 ได้ไหมฮะ
อ่ะ ทุกอย่าง ติดคอไม่มึงติดคอไอ้เหี้ยออกมาหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ติดติดติดคอยเยี่ยกูไม่ได้กลืน
ไม่ติดคอแล้ว
ไม่
แล้วตัวเองติดอะไร
เอ้ติดพี่ ได้แค่ไหนพี่
ได้หมดเลยพี่โอ๊ต จะบอกว่าระหว่างที่คุยเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะผมถ่ายไว้หมดแล้ว
งี้คุณปัญญาก็รู้แล้วพี่
โอ้
ไอ้นะฮะ
ย
คุณอาปัญญาก็รู้แล้วดิ
คุณอาปัญญารู้แต่ตอนนี้ไอ้โอ๋ว่าหมดปัญญาแล้วจะทำยังไงต่อกับชีวิต
อะไร
คุณปัญญารู้ป่ะคุณปัญญารู้ป่ะ
มึงหมดคุณปัญญาแล้วเหรอ
คุณคุณอาปัญญารู้ป่ะว่าว่า
โอ้โห
ว่าย้ายมานี่คุณ
ผมไม่แน่ใจว่าเขารู้เปล่าแต่ว่าผมก็บอกว่าผมมาตามพี่ต้อย
มาตามพี่ต้อย
ไม่มึงอย่าไปมึงอย่าไปพาดพิงเขาเขาของเขานี่คือเขาคือเขายิ่งใหญ่มาก่อนแล้วเขาต้องเติบโตขึ้นไป
ไอ้เหี้ย คนอย่างพี่ต้อยมึงเคยเห็นเขาทรยศใครสักคนไหม กูถามมึงจริงๆมึงดูไอ้เหี้ย
ไอ้ เฮ้ยไม่ต้องไปถามมาหรอกกูว่าพวกเราก็เห็นเนี่ยอีกหน่อยพี่บอลก็โดน
จริงวะเนี่ย
นั่งยิ้มยิ้มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยิ้มแห้ง
หลังๆนี่หลังๆเริ่มเขียนบทให้ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเหรอเหรอ
เขียนบทให้ตัวเองได้ออกมาหน้ากล้อง
อืม
นี่กูกำลังทำเพลงกำลังทำเพลงให้ตัวเองอยู่
เออ แล้วทำเพลงด้วย
เอาทำเพลงด้วยเหรอสุดยอดพี่
ไม่แล้วผมไปผมสังเกตการทำงานเขานะผมไปก็มาดิครับผมไปกระบอกการจ็อกเกอร์ผมไปผมสังเกตแหละเขาเขานะเขาไม่ทำอะไรเลยนะ
เออเออ
เออ
นั่งใส่มอนิเตอร์แล้วก็หัวเราะไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ไมค์นี่ก็ไม่ได้ใช้นะ
แล้วมึง
ไม่ได้ใช
บอกคนอื่นมันต้องแบบว่าเออแคบโอ๊ตนะแคบโอ๊ตเออแคบเดี๋ยวไอ้ช็อตนี้แคบพี่บอลนะต้องมีอย่างนี้ผมไม่ได้ยินไอ้อย่างนี้เลยใช่แล้วก็เอาไมค์ออกแล้วก็ขำไอ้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 ตั้งตลกไอ้โอ๊ตตลกเอ๊ะ
้ อืม ใช่ มีที่ไหนอะถามว่าทำรายการเนี่ยเอาตัวเองเพื่อมานั่งสัมภาษณ์โปรโมทตัวเอง
โอ้โหเนี่ย
โอ้พี่เอาตัวเอง
นี่นี่เอ้า
มาสัมภาษณ์เส้นทางชีวิต
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้ไอ้สึนามิอ่ะกูฟังมาสี่ห้ารอบแล้ว ยังมาเล่า
เออ
วนเหรอวนเห
อีก
แม่พี่ปั๊มดู
รอ
ผมดูผมก็แบบ
นั่นแหละ
ผมก็แบบเฮ้ยพี่ไอ้เรื่องนี้แม่งผ่านมาเป็นสิบปีพี่เล่ามาสี่ห้ารอบแล้วพี่อินเสิร์ตก็ได้ที่พี่ไปเล่ามา
เชี่ยมุกวนเหรอ
คนดูเกือบล้านนี่
เชี่ย
นี่
ต้อยธงชัย
มีอย่างที่ไหนเขียนสคริปต์ไล่บอกไอบอลมึงถามพี่แบบนี้นะ
ไอ้เหี้ยผมเจอคนหนักกว่าอู๋แล้ว ตอนแรกผมว่าอู๋แม่งหนักนะ
บอลมึงให้เขาฝากช่องของเขาแล้วไปเลย
เดี๋ยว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  พี่
ไอ้อู๋อีกหน่อยมึงยิ่งใหญ่มึงอย่าทำอย่างนี้นะแล้วตอนจะมานี่นะโทรมาพี่อุ่นพี่อุ่น ถามพี่โอ๊ตหน่อยดิพี่เขารับคนเปล่านั่นแหละพี่โอ๊ตอู๋เองพี่เอ้ยอู๋ว่าไงยังไงอ่ะจะอยากเออว่าไงงานเงินเป็นไงโอเคพี่แต่แบบตรงนั้นมัน ตำแหน่งมันน่าจะตันแล้วพี่
อืม
เออ
ผม
อึดอัดละอึดอัดเอ่
อา
อ
ผม
อยากเติบโต
ผมอยากเติบโตผมอยากเติบโตพี่
เออโอเค
เออ
ลูกก็ยังเล็กด้วยพี่เนี่ยลูกจะเข้าโรงเรียนแล้ว
เออ
ตรงนู้นนะถ้าอยู่ตรงนู้นไม่พอพี่
เออเออ
ไม่พอถ้าตรงนี้ได้ราคาเนี่ยพี่โอ๊ตไหวไหมล่ะ
อ่า ยื่นเสนอราคา
เดี๋ยว เขายื่นมาก่อนแล้วเปิด quotation มาก่อนใบเสนอราคามาก่อนเลย
มีพร้อมความลับแบบเวิร์กพอยต์มีมาไหม
ไม่ก็ผมก็ถามว่าถ้าจ่ายราคาเนี้ย
ได้อะไรบ้าง
ได้ได้ความลับองค์กรไหม
เอาเนี่ย
เออได้ราคา production ไหมได้อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ แล้วเป็นไงพอเอามาได้อะไรบ้าง
ไม่ได้อะไรเลยคนตามมาด่าตั้งอ่ะไอ้อูแอคมั่งไอ้อูไม่ตลกเลยอู
อ๋อ
จนพอตอนแรกจะร้องไห้นะตอนรู้ว่าได้งานจะร้องไห้พอ
อ่า
เออ
มาอยู่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งโทรมาจะร้องไห้เหมือนกันโดนด่า โดนโอ้พี่โอ๊ต
ไอ้เหี้ยแต่คน
ผมโดนด่าทุกคลิปเลยพี่
อ่ะขอต้อนรับพี่ป๊อปพี่โอ๊ตครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับสวัสดีทีมงานครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ก้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนจะแนะนำตัวนี่
เฝ้ารอเลย
เราได้อะไรไปเยอะมากนะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่านี่คือความเป็นกันเองความสนุกของผู้ชายทั้งคู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะกับคอนเสิร์ต
เออ
ที่บอกเลยว่า director เองคิดมุกเอง และความสนุกกับคอนเสิร์ตตันไฟตัน
นี่
ที่สุด
ที่สุด
โปสเตอร์ตันไฟตันนะพี่
พี่โอ๊ตบอกเขาด้วยว่าผมมาถ่ายนะไม่ได้มาเยี่ยมนะบอกเขาด้วย
ตามึงลอยนะ
เออเหมือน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 ผมมาเยี่ยมอะอยู่เงี้ย พี่โอ๊ตอย่างเงี้ยที่สุด
ไอ้เหี้ยติดเตียง
ป๊อปโอเคนะ
ไอ้เหี้ยตาลอยนั่ง
โอเค
พี่โอ๊ตบอกด้วยบอลมาเยี่ยมสวัสดี
ตาลอย
ดี
ล่อกูซะ
ตาลอย
เบาหวานกินตาป่ะเบาหวานกินตาป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยล่อกูซะแล้ว เนี่ยเมื่อกี้ยังเป็นพวกเดียวกันเมื่อกี้อ่ะมีเหยื่ออยู่ตรงเนี้ยเราก็นั่งขย้ำกันไง
เมื่ อกี้ เมื่อกี้ยังด่าพี่ต้อยด่าอู๋เลยสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยแหวงกูแล้ว
เออ
อ้าวขอภาพเมื่อกี้นะเอาขึ้นมาอีกที
ที่สุดที่สุด
ไม่หน้าแบบไม่เอาอะไรแล้วอะ
อันนี้คุณเจอใบไม้ล่าเริงอะไรไปมาบ้าง โคตรน่ารักผมบอกเลยเป็นผู้ชาย
ใบไม้ล่าใบไม้ล่าเริงไม่ได้อยู่กับผม
ครับผม
อยู่ที่ใคร
ครับผมโหมันหลังๆไม่ค่อยร่าเริงพี่ไปเจอตัวซึมไปเจอตัวซึม นั่งลอยไปคมยี่เป่งเลยลอยลอย
เดินเดินเป็นยาแนวเลยเหี้ยกันซึมปั๊บปั๊บอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตยาแนวตันไฟตันนะฮะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตันไฟตันตอนแรกปล่อยโปสเตอร์ไปคนคิดว่าผมกับพี่ป๊อปจะต่อยกันนะพี่ต้องมานั่ง
เออ
ใช่
แก้ข่าวกันเองที่คิดดูทำโปสเตอร์เองมานั่งแก้ข่าวโปสเตอร์เองกระจอกชิบหาย
ถ้า ถ้าต่อยกันผมก็เล่นคุณ
เฮ้ยพูดไปเล่นไหมพี่
ก็สภาพนี้
เฮ้ยพี่แต่ตัวนี้เขาหมันหนักนะ
โถแค่หันหลังต่อยเขาก็หันไม่ถึงแล้วพี่ เออเรียกว่าจะเหวี่ยงหมัดกว่าจะยกแขนขึ้น อันนี้รับงานรับงานอันนี้ป่ะยุทธาถีอะไรป่ะ
รายการเนี้ย พี่ไปไหนต่อป่ะ
อะไรนะฮะ
วันนี้วันนี้พี่คิวไปไหนต่อป่ะ
ไม่มีครับผม
อ่าพี่เคลียร์คิวไว้โรงพยาบาลยาวๆท่านนี้
เอาจริงทรงมึงก็ไม่น่าเก่าอ่ะดูดีแล้ว
กูจะล่อแม่งทุกทีมงานเลยบอกเลยกูเล็งเลยวันนี้กูกูเห็นอย่างงี้กูกูนับเลยหนึ่งสองสามปั๊บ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 
ไอ้เหี้ยหมัดเพชรฆาตดาวเหนือเหรอ
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกมึงเคยดูไหมจอห์นวิก
โอ้โหเหี้ยจอห์นวิก
บอกเลยว่าผมเป็นหนึ่งคนที่ผมรู้สึกชื่นชอบ ชื่นชอบและชื่นชมเขาเป็นผู้ชายที่ปากเก่งสนุกแล้วเขาทั้งคู่มาเจอกันผู้ชายปากดีทั้งคู่ผมบอกในคอนเสิร์ตนี้คุณไม่สามารถเดาได้ออกว่าเขาจะกัดจิกใครอะไรจะเกิดขึ้น
จริงพี่ ไอ้จริงแขกรับเชิญก็ที่มาเราก็พร้อมจะกัดจิกตลอดพูดจริง
อืมอ่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปเรื่องราวคอนเสิร์ตโคตรคูล
ครับพี่ ครับ
บริษัท อันนี้อะไรกินน้ำอะไร
เติมเติมเติมน้ำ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 ท่อมน้ำท่อม
ต้องต้องมาต้องมาฮะ
เนี่ยตั้งแต่ถูกกฎหมายเนี่ยจิบจิบทุกวันพี่
โชกโชกอุ้ยดึงดึงโอ้โหดึงโอ้โห
โอ้โหโชย แล้วไม่ละสีน้ำใช่ด้วยนะ
แล้วดูเนี่ยเหมือนสายยางอะสายยางอะ เดี๋ยวนี้ให้ให้น้ำเกลือแบบนี้เหรอ
อ่ะใครจะออกก็ออกกูไปละกูไปละ
ใจเย็นใจเย็นอยู่ก่อน
จะบอกว่าวันที่เขาติดต่อมาผมยัง
ฮะโอ้โหเดินเสลดเหรอ
ครับ
โอ้โหเดินเสลดเดินเสลดดังไปด้วยเอาไงที่ดูดน้ำลายหน่อยไหม
เอ้ยตกลงกูติดเตียงแล้วนะ
อันนี้คือรู้สึกว่า
เหนื่อยเหนื่อย
วันที่ได้คิวติดต่อมารู้สึกว่าเป็นเกียรติเลยนะ
พี่บอลโอ้โหพี่โทรหาผมผมก็ไปแล้ว
ไม่กล้าเอาจริงๆผมไม่กล้านะอยากมาถ่ายมากอยากจะมาชำแหละมากแต่พอนะบอกไม่คุยเรื่องความรัก
ไม่ไม่
คุยเรื่องความรักโอ๊ตได้เดี๋ยวผมคุยให้
ดูแล้วก็เลย
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะ
อ้าวไม่รู้นะถ้ามึงแลกกูก็แลกนะ
แต่ว่า
ผมว่าเราสามคนจะคุยเรื่องความรัก
จริงๆแล้วเรามาคุยเรื่องคอนเสิร์ตให้มันเคลียร์
อ๋อเอาเอา
เอาความรักไอ้โอ๊ตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายตอนนี้
อ๋อไม่คุยแล้วเหรอ
จริงๆน้องผมคนนี้ก็คือกำลังเดินทางหาความรักอยู่แค่นั้นเอง
โอ้ยไอสัตว์
เขาต้องการจะมีสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลเขา
ไอสัตว์ ไอสัตว์ไม่น่าคบ
นะ
ไม่แล้วนี่เขายังรู้นะเขาพี่บอลเขาจะเกรงใจเรานะก็โทรหาเรายังไงฝากบอกเพื่อนพี่ด้วยนะตั๊ก บริบูรณ์ขยันโทร
โทรเรื่องงานพูดได้
ไอ้
พูดได้เลย
เรื่องเรื่องงานหรือคุยเรื่องงานแต่เวลาผมเปิดรายการใหม่นะตั๊ก
อ่า
บริบูรณ์โทรมาแล้วสวัสดีครับครับครับพี่ตั๊กมีมีอะไรให้ผมรับใช้พี่ ไอ้ผมเห็นคุณขึ้นรายการใหม่อ่ะใช่พี่เนี่ยผมตอนนี้ขึ้นช่องใหม่มีไลฟ์มีอะไรเลย คุณชอบไหมคุณอยากได้ คนที่ดังมากๆแบบผมไหม
โอ้ยเฮียเสนอตัวเองด้วย
ไอ้เหี้ย แล้วเราแม่งรับโทรศัพท์อ่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นคนยังไงวะ ที่โทรมาบอกว่าตัวเองดังมากๆแล้วอยากมาออกรายการอ่ะพี่ก็จะความรู้สึกเราป่ะเออแต่ว่าพี่อยากได้ไหมคุณอยากได้คนฉุดกราฟป่ะ
อ่า
อ่า
ต้องมีผมนะรายการคุณอ่ะมันรายการถึงจะดังผมบอกเฮ้ยโอเคพี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นเก็บไว้พี่คือโจ๊กเกอร์
อ่า อ่า
พี่คือตัวที่แบบว่าเดี๋ยววันหนึ่งรายการผมขาลงผมเอาพี่มาดึงแน่
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้พอก่อนพอก่อนเออพอก่อนแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องโทรนะถ้าจะโทรมาแล้วเออแต่ว่าตัวเองดังไม่ต้องไม่ต้องโทรมา
มึงที่มันทำหลายที่มากอะเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้ว
ขยันโทร โคตรคูลอ่ะพี่สี่ปีพี่สี่ปี
สี่ปี
สี่ปีครับ
สี่ปี
แล้วทำไมถึงปิดอ่ะ
ยังไม่ปิดไอ้สัส
พอละ
ปิดเฮียอะไรไอ้เฮียน้ำตาเดี๋ยวตา น้ำตาเราห้อยเลยบอกปิดไอ้อูไอ้อูนั่งนั่งอยู่เมื่อไหร่ปิด พี่ผมเพิ่งอยู่เอง
จำได้ไหมว่าตอนนี้ณจนถึงวันนี้
ครับพี่
กี่รายการที่พี่โอ๊ตทำมา
ถ้าเป็นคอนเทนต์ให้ลูกค้าดูผมว่าเกินสิบครับพี่สิบ
เยอะมาก
สิบกว่าครับพี่บอล
คุณผู้ชม ที่เรานั่งอยู่นี่คือออฟฟิศ
ครับ
จนไม่พอตอนนี้เขากำลังกว้านซื้อทั้งหมด กว้านซื้อทั้งหมดเมื่อกี้พนักงานออกไปเอาน้องไปไหนอ่ะอ๋อไปออฟฟิศค่ะเอ้าแล้วที่นี่อ่ะอ๋อมันไม่พอจริงๆค่ะเพราะตอนนี้องค์กรหนูเยอะมากแล้วกำลังจะออกจากบริษัทอื่นมาอยู่ที่นี่อีกเยอะ
เนี่ยกูรู้แล้วว่าทำไมเขาเป็นเพื่อนกันได้
อ่า
บอลตักเนี่ยไอคนนึงก็เออไอคนนึงก็พูดบุญมั่วตัวพูด
ไม่ใช่ เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คือเอาโอเคมันไม่พอจริงๆพี่
นี่พี่พี่ พี่ไม่รู้เรื่อง
ยังไง
เออ
นี่
ครับ
ตอนเช้าเนี่ยก็ต้องไปตอกบัตรที่บางนาแล้วค่อยๆเดินผ่านประตูมาจนมาถึงพัฒนาการตรงนี้นะ
เหรอ
สำนักงานแม่งยาวลามไปถึงนู่น
สรรพากรเข้ามั้งยัง
เฮ้ยผมจ่ายภาษีถูกต้องผมจ่ายภาษีถูกต้องทุกเดือน
อ๋อ พี่ป๊อปอ่ะพี่ป๊อปมี
เออ นี่เขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดช่องเหมือนกัน
ทำไมเพิ่งเปิด
ซับกี่แสนละ
ไอ้นี่แหละเป็นคนบอกให้เปิดสามแสน
เออเนี่ยเร็วมาก
เอาทำไมเราไม่มีความคิดเป็นของตัวเองทำไมเราไม่ไม่ อันนี้ไม่ได้ถามไม่ได้ว่าถามถามถาม
อ่า
อ่าอ่า
ถามไม่เดี๋ยว
เขา
อ่าอ่า
จะแทงใจ
คือพิธีกรเนี่ยเขาจะถามให้เราให้เรารู้สึกแบบ
อ่า
ถาม
แตกประเด็นแตกประเด็นแตกประเด็น
aggressive อ่าแล้วแล้วแล้วเราก็จะมันเป็นการเปิดโอกาสให้เราแก้ตัว
เออ อ่า
ใช่
อ่าอ่า
เพราะอะไรถึงไม่มีความคิดเป็นของตัวเองทำไมเราต้องรอให้เพื่อนพี่น้องบอกวันว่างคุณทำอะไร
เออทำไมไม่ทำ
ผมก็ชอบกันเลยนะ
ก็ก็คือเห็นเพื่อนทำแล้วมันได้เงินนะครับ
โอ้
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเราก็น่าจะทำอะไรที่มันแบบ
ย
คือลอกเพื่อนอ่ะแล้วก็ไอตัวความลับบางทีเราไม่รู้แบบไม่รู้เรทไม่รู้ราคาอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็โทรหาไอไอไออ๋อ
ขอโทษ ไออู
อาชี้ไปตรงนี้แล้วก็โอ้อย่างงี้มันควรจะตัวเลขประมาณเท่าไหร่วะ
อ่า
ไอ้อูบอกปกติมันหกเจ็ดพันพี่เลยถ้าถ้าที่ผมก็สี่พันได้
อ่า
อ๋อ
ถ้าจะเป็นอย่างงี้
อ๋อไปอ๋อไปรับของมึงตัดตัดราคาตัวเองไปรับของมึงอีก
ก็อย่างงี้ ก็ก็อันนี้ก็ อันนี้กูก็คือถือว่ากูไม่ได้บอกแล้วกัน
<laughs> ไม่คือจริงๆพี่ป๊อปอะ
ไอ้เหี้ยหน้าจืดมากเลยนะไอ้อู๋ตอนนี้มึงอะไอ้สัตว์จืดทะลุแมสเลยแมสดำๆแมสซีดเลยนะ
ไม่จริงพี่ป๊อปอะพี่มันมันไม่กล้าทำเองคือมันเป็นคนมันเป็นคนคือตอนแรกอะที่ผมชวนมาทำแคมปิ้งอะจริงๆตอนแรกพี่ป๊อปทำกับกู๊ดเดย์ก่อน
ครับ เพราะอะไรอะพี่ป๊อป อ่ะ อืม
แล้ว
อะไรอะไรก็ครู
เออผมรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ป๊อปอะทำได้
อ่า ถูก
แล้วก็ผมก็ชวนเขามาทำแคมปิ้งแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่ป๊อปทำช่องตัวเองไปเลย
อืม
คือมีพื้นที่ตัวเองอะดีกว่าเราไม่ต้องไปขอที่อื่นโปรโมทถ้าเรามี
ใช่
เออ
พื้นที่ที่แข็งแรงแต่มันอะมันเป็นคนกลัวกับการอยู่คนเดียวแล้วพูดกลัวไม่ตลกกลัวไม่สนุก
พี่ป๊อปคิดไปเองผมเลยบอกว่าพี่ป๊อปพี่เป็นคนสนุกมาก
อืม
อ่านี่ไงฟังเขา
เป็นคนอันนี้อันนี้พูดจริงๆไม่ไม่ไม่อันนี้ผมไม่มีมาตลบหลังอันนี้คือ
ชาวเน็ตมึงฟังเขา
เออ
ชื่นชมจริงๆพี่ป๊อปเป็นคนสนุกเป็นคนตลกผมยังชื่นเฮ้ยดูแล้วแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งที่ร้องเพลง entertain สนุกพูดจานู่นนี่นั่น
มึงเชื่อไหม กูไม่เชื่อสักคำที่เขาพูด
เอ้า
มึงเชื่อไหมคือบรรยากาศเมื่อกี้พูดมากูกะว่าต้องมีอะไรสักอย่างนึงแบบ
ไม่มีอันนี้อันนี้ผมชื่นชมจริงๆผมเข้าใจนะในความที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่คนเดียวกูจะทำยังไงวะแต่พอได้คำแนะนำ
เออเออ เออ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 อย่างพี่อย่างอย่างพี่บอลมีกลัวไหมคืออ่ะพี่บอลเป็นคนทำงานทำงานกับกับทีมกับคณะตลอดใช่ป่ะพอวันหนึ่งพี่ต้องแบบยืนคนเดียวแล้วต้องแบบรู้สึกว่าแม่งต้องตลกคนเดียวพี่ยากไหมแรกๆพี่
ไม่กลัว ไม่กลัวเพราะทุกสิ่งเออคือจะบอกว่าคนที่ปูได้เล่นได้ผมแจ๊สอ่ะพี่นุ้ยเอออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราปูได้เล่นได้สมมติไปคอนเสิร์ต
อ่า
อืม
ขึ้นมาคนเดียวผมจะมองวัตถุดิบของผมละผมจะอ่ะสมมติผู้หญิงนุ้ยนั่นก็เล่นกับเขา
อ่า
แหมโอ้ยน้อง อือ
อ่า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 
เอาหัวหม่งนมได้ไหมเนี่ยเอาหัวหม่งนมได้ไหมเนี่ย
อ่าอ่า
แล้วคนเหี้ยอะไรหัวไปหม่งนมเขา
เขาเรียกว่า เคยเที่ยวผู้หญิงคนเดียวกันไหม
ที่อะ
ฮะ
ไอ้กูพูดได้ปะ
พูดทำเหี้ยอะไรพูดทำเหี้ยอะไร
<laughs> ไม่ใช่กูพูด
ไม่อย่าพูดไอ้เหี้ยพูดทำเหี้ยกันกลายเป็นจริงเลย
กู หมายถึงว่ากูพูดได้ไหมว่ามึงไม่เคยเออ
เออก็พูดไปเลยว่ากูไม่เคยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
พอเมื่อกี้คำพูดของกูคือพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวมีแล้ว
<laughs> จริงแล้ว
ไอ้สัตว์
ผมถามข้อมูลอะไรบางอย่างที่ผมได้มาเนี่ย
เฮ้ยเอาแล้ว อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาแล้วแล้ว
คุณโอเคไหมแต่ข้อมูลนี้นะ คนนี้นี่แหละที่ให้ผมมา
ไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว
คนไหนคนไหนคนไหน
คนไหนคนไหนพี่คนไหนคนนู้นปะคนนู้น
อ่ะผมถามอันนี้ผมถามเลยว่า
คนที่ย้ายมาจากองค์กรนู้นปะ คนนู้นปะ
คุณจะตอบหรือไม่ตอบมันเป็นสิทธิ์ของพวกคุณนะ
อ้าวได้ได้ได้ครับได้ครับ
แต่ข้อมูลที่ผมได้มามัน
สมมติพูดมาแล้วผมไม่ตอบเดี๋ยวผมจะผมว่าผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ชัวร์
<laughs> เริ่มน่ากลัวเลยเย้ย <laughs> ไอ้นี่เก่งรอแล้ว
ได้อยู่เยอะ
ไอ้นี่เก่งรอแล้ว
ขออนุญาตใช้สิทธิ์ไล่ออกได้ไหมครับ
หยอกเล่นไม่มี
มี
ฮะ
ฮะ ก็ไม่มีก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
สเปคถามสเปค
ครับ
เออ
สเปคผู้หญิงอะ
ไอเนี่ยมีสเปคไม่ได้แล้วพี่เชื่อผม
อ่าอ่าอ่าใจเย็น
เพราะว่า
นี่ก็แต่งงานแล้วนี่ก็แต่งงานแล้วแต่งงานแล้วผม
อ่า
พี่โอ๊ต
งั้นงั้นของมันผมพูดได้นะเต็มที่
อ่าได้ได้ได้พูดพูดได้อันนี้นี่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน
คือสเปคสเปคไอโอ๊ตเนี่ย
เออ
ตอบยากเหมือนกัน
เพราะอะไรอ่ะ
อ่า
มันเปลี่ยนเป็นไตรมาส
แต่ผมว่าหนึ่งคือเขาชอบคนเก่ง
ผมผมชอบคนเก่งคือไอไอหน้าตาเนี่ยเอาจริงผมไม่ได้ไม่ได้ fix เลยก็คือก็คือหน้าตาโอเคก็โอเคแล้วแต่ว่าผมคนชอบคนเก่งคือพูดเก่งฉะฉานแล้วเราเราพูดอะไรเราปรึกษาอะไรอ่ะอยู่ข้างๆกันแล้วตอบได้เพราะผมเป็นผมเป็นคน
ครับ
productive มากพี่พี่บอลผมทำงานทุกวันนั่งๆอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บแป๊บเดียวเลขาเดินหาผมละจบเรื่องนี้อ่ะอีกเรื่องนึงมาละจบเรื่องนี้อีกเรื่องนึงมาละผมต้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดแล้วพอพอผมหันไปเจอคนที่อยู่ข้างๆอ่ะผมอยาก
อ่ะ
หรือมีเรื่องอะไรที่สมมติรู้เมื่อกี้เฮ้ย เราว่าอันนี้ดีไหมวะหรือว่ามันจะไปอย่างนี้ดีกว่าวะ
อืม
โอเคคำตอบเขาอาจจะไม่ได้ถูกใจเราแต่อย่างน้อยถามไปแล้วตอบได้
อืม
หรือหรือสนใจในสิ่งที่เราเป็นอ่ะหมายถึงว่าแววตาที่เขามองเราเขาต้องเชื่อในเราหรือศรัทธาในเรา
อืม อืม
จังหวัดไหนที่ทั้งคู่รู้สึกจดจำที่ไปมา
เอาจริงผมจำทุกจังหวัดไม่เพราะว่าแต่ละจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ เรารู้
ได้เวลากินยาเอาเอาได้เวลากินยายังจริงๆได้เวลากินยาป่ะเอาจริงๆ
<laughs> เอ้ยแต่ว่าเอาจริงนะวันนี้อาการมันดูแย่จริงตามรอยวันนี้ตามรอย
เอาจริงไหมเนี่ย
จริง
ตามรอย
กูกำลังคิดว่าแบบเอ๊ะตอบจริงได้แค่ไหน
<laughs>
สนุกสนานกันแบบนี้เคยทะเลาะกันบ้างไหม
เฮ้ยแปลกมากพี่บอลผมไม่เคยทะเลาะพี่ป๊อปเลยเชื่อป่ะ
อืม
ไม่เคยเลย
อ่า
ทั้งทั้งที่เอาจริงๆแล้วพี่ป๊อปอะพื้นฐานมันเป็นคนดุมากนะ
อืม
มันเป็นคนทำงานมันจะเนี้ยบงานแม่งคือเจียระไนอะพี่แม่งตัดขอบทุกอย่างคมหมดแล้วเป็นคนคิด
อืม
แม่งไม่ได้คิดแค่นี้มันคิดเผื่ออีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะโอกาสที่จะทะเลาะกันมันมีสูงเพราะว่าด้วยความด้วยความที่ผมก็เป็น
อืม
perfectionist เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ไม่เคยทะเลาะกันเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมเป็นคนยืดหยุ่นแล้วอีกอย่างหนึ่งอะผมว่าสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้ความสัมพันธ์อันนี้ไม่ใช่แค่คู่ผมนะกับพี่ที่เป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม ครับ อ่าฮะ
ผมว่าทุกๆเพื่อนสนิทที่มันสนิทกันมากจริงอะแม่งก็ต้องมีเส้นที่เรารู้ว่าเส้นนี้เราไม่ควรล้ำซึ่งอันเนี้ยเราสองคนไม่เคยล้ำ
ครับ
ของกันและกันผมก็จะรู้ว่า พอเล่นแตะเส้นนี้ผมจะรู้ละ ว่าพอผมจะพอแค่นี้ผมจะไม่ไปมากกว่านี้ผมรู้ว่าถ้ามากกว่านี้มันจะเป็นการไม่ให้เกียรติกันผมก็จะไม่เล่น
อ่า เออ รู้เลยว่าอันไหนที่พี่ป๊อปไม่ชอบ
ใช่
พี่ป๊อปก็รู้ว่าอันนี้อันไหนพี่ป๊อปไม่ชอบ
แต่ไอ้เฮียนี่ไม่ค่อยรู้ไอ้เพราะไอ้เฮียนี่เล่นบท
ใช่
ไอ้เฮียนี่เล่นบทไอ้เฮียนี่ไปไปทุกรายการพูดหมดแต่มันรู้ไงว่ามันเล่นเท่าไหร่ผมก็ไม่โกรธเพราะผมเป็นคนยืดหยุ่น
อ่า
สิ่งทั้งหมดทั้งมวลให้คุณได้เห็นว่าขนาดเขาสองคนอยู่ด้วยกันนะยังสนุกขนาดนี้และคิดดูถ้าเขาสองคนมีผู้หญิงอยู่ในห้องอ่ะ
นี่
โคตรสนุกเลย
คนนี้ไม่หนุกคนนี้เขาเขาเขาปัดป้องปัดป้องเลยพี่ปัดป้อง
เพราะอะไรอ่ะ ปัดป้องไงปัดป้อง
เขาปัดแล้วเขาไม่เขาตั้งการ์ดเลยเขาการ์ดสูงเลยเขาไม่ยุ่ง
เกี่ยวกับคอนเสิร์ต
เฮ้ยยกแขน
<laughs> หมายถึงแดนเซอร์หมายถึงแดนเซอร์ไงน้องๆอ๋อ
เกี่ยวกับคอนเสิร์ต แล้วมึงจะไปอยู่ในห้องแดนเซอร์ทำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงไอ้แดนเซอร์ก็ไม่นี่กันเองดิ
อ๋ออ๋อเราเออเราเป็นเราเป็น host นี่หว่าเขาต้องจัดห้องแยกกันนะแต่ว่าจริงๆกู
เออ
happy นะถ้าเราอยู่ห้องรวมกับแดนเซอร์เอ้าดีตาย แดนเซอร์สวยทุกคน
เลือกเองป่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่ผมผมก็เลือกเอง
แค่เปิดซีนแรกมานี่คือแดนเซอร์นี่คือระดับประเทศแล้วเขาเลือกมาแต่ละคนนี่คือมีมีทั้งแบบอเมริกัน
นี่
เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหแล้วแล้วท่าเต้นโอ้โหโอ๊ตไอ้เหี้ย
นี่ นี่ ผมบอกเลยว่าคอนเสิร์ตผมขอเซ็กซี่นี่ตันไฟตันเหมือนกัน
สัตว์
ต้องเซ็กซี่ต้องเซ็กซี่คนดูเราต้องคืนกำไรให้กับคนดูที่เขาซื้อบัตรมาเขาจะเห็นอะไรสวยๆงาม
เน้นเลยเน้นเลยใช่ไหม เออ กี่คน
โอ้ย
เมื่อคืนเนี้ย
อ๋อฮะ ไม่ไปตอนนี้ไม่กล้าไปไม่กล้าไปโควิดกลัวกลัว
กี่คนแดนเซอร์กี่คนพี่ แดนเซอร์กี่คน จะบอกว่าเพื่อนผมตั๊ก บริบูรณ์ฮะอยากเที่ยวกำหนัดมากล่าสุดไปฉีดโมเดอร์นาเร่งแล้วจะ
บูธเหรอบูธเหรอ
บูธไอสั่งไข้ขึ้นไปไม่ไหว ล่อไปไอ้เหี้ยหกเจ็ดเข็มแล้วเพื่อต้องการออกสู่โลกภายนอกสุดท้ายครับไข้แดกครับ
โอ้ โอ้
ไข้แดกครับ
โอ้ตั๊ก ไม่น่าเรียกพี่เลย
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้กี่คน
พี่พี่พี่รู้พี่รู้เรื่องพี่ตั๊กยังที่เขา
ทำไมอ่ะ
ที่เขาอยู่ที่เขามารายการผมตอนนู้นน่ะไอ้จานช็อกโลกอ่ะแล้วมีคนโทรมา แล้วเมมชื่อว่าเฉียบคมอ่ะ
อ๋อ
โคตรเฮี้ยเรื่องนี้ตลกสัตว์
เฉียบคม
อยู่ในรายการแล้วมีคนโทรมา ทุกสายที่โทรมาแม่งรับหมดแล้วจะปิดรายการแล้วแม่งมีคนโทรมาชื่อเฉียบคมผมก็เห็นแล้วโทรศัพท์แม่งสั่นงืดงืดผมก็มอง เฮี้ยสายนี้ทำไมแม่งไม่รับวะ มีคนโทรเข้ามาชื่อเฉียบคมพี่เฉียบคมใครชื่อเฉียบคม
เพื่อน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 สายนี้ไม่รับ
ไอ้เฉียบคน เฮ้ยรับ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 เฮ้ยลืมเดียวไปเนี่ย กูบอกเลย แหมแหมชื่อว่าเฉียบคม กูรู้เลย
ไอเด็กพวกนี้มันรู้เยอะนะ
เอาจริงนะ เรื่องพี่บอลก็พีคสัตว์
เออ
แต่เราไม่แลกกัน
โอเคไม่แลกไม่แลก
เล่าได้
ร้อยวันพันปีมันต้องมาเกิดกับกูแล้วเราก็เด็กไม่รู้เรื่องอ่ะ โอ้โอ้พี่ไปก่อนนะ
พี่แตกท้องเสีย
อ๋อ
และท้องเสีย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
อย่างนี้เลยตอนแรกกันถูสนุกดังไอ้โอ๊ตเออยังเป็นยังไงยังไงวะเออเฮ้ยไอ้โอ๊ต พี่ไปก่อน ไอ้เหี้ยตลกสัตว์
พอขึ้นรถ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวพี่ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นคุณผู้ชม
ไปได้ยังไงวะน่ะ
จะบอกว่า ผมบอกแล้วแม่งโคตรสนุกเลยถ้าเขาอยู่รวมกันเนี่ย
เขาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้น แม่งรวบทีไรก็จะมาพูดเรื่องเนี้ย
คือเหมือนแบบไอ้เหี้ยไม่รู้จะลงทางไหนลงไม่ทางนี้แหละ
เพราะว่าเขาบอกแล้วโปรโมทคอนเสิร์ต
อ่า
เอางี้ผมถามเลยทำไมถึงเกิดขึ้นเป็นคอนเสิร์ตตันไฟตันแล้วมาจับคู่กันเพราะอะไร
ลอกเนี่ย Ten Fight Ten มาไงฮะ
แล้วข้อมูลนี่มาจากไหน
นี่คุณไม่รู้นะ
พี่พี่พี่คิดว่าข้อมูลมาจากไหน
ข้อมูล ข้อมูลมาจากไหน
มาจากไหน
มาจากไหน
ไอ้ตัวนี้
ไอ้อูไอ้เนี่ยสี่พันไง
มันเอามาขายมันเอาข้อมูลมาขายตัวนี้
พี่ Ten Fight Ten แม่งมา
อ๋อ
ฟอนต์เฟิร์นใช่เลยตัวนี้ มันวาดรูปฟอนต์ให้ด้วยพี่ฟอนต์ประมาณนี้ครับนี่มันว่า
เออ เออ
ตัวนี้
เฮ้ยแล้วแล้วปกจะเป็นไงนะแม่ง
ปกประมาณนี้ครับใส่นวมต่อยๆนี่ตัวนี้
แม่งเอานี้ขึ้นมาเลยเออ
วาดวาด mock up ให้
เอ อ
die cut die cut ให้เลยปั๊บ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 มาพี่
โทนส่งโทนสีเวลาขึ้นขึ้นไอ้นี่ดูให้
ใช่ใช่ใช่พี่อยากได้เสียงเสียงนักมวยพี่สมิงขาวพี่ผมโทรให้นี่นี่ ไอตัวนี้ดีลหมด
มีด้วยมีพี่สิงห์ขาวด้วย
พี่ทำไม
มีมีพี่สมิงขาวพี่สมิงขาวสี่พัน
นี่ ดีแล้ว
แต่วันนั้นเจอพี่สมิงขาวพี่มาโอ้ยขอบคุณมากเลยวันนั้นได้มาสองพันห้า
มาหักหัวคิวพี่สมิงขาวด้วย
โอ้ยแดกยาสมิงขาว โอ้โห เกิดขึ้นใจอูจริงเหรอ
อ่า ไม่ไม่ใช่ไปอัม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 ซึ่ง
ไม่ใช่
อ่า
จริงๆแล้วอ่ะไอ้ตันไฟตันเนี่ยจี
ครับ
เอ็ม เอ็มโชว์อ่ะ
อ่า
เขาอยากให้โอ๊ตป๊อปมีคอนเสิร์ตใหญ่คู่กัน
ใช่
อืม
เขาก็เลยให้คิดธีมขึ้นมาว่าอยากจะให้เป็นธีมอะไรแล้วก็เลยเอ้ยเฮ้ยงั้นเป็นธีมแบบสู้กันไหม
อ่า
แบ่งทีมกันจัดโชว์มาแล้วก็มาเจอหาลูกทีมตัวเองเพื่อจะแบบโอ๊ตป๊อปเนี่ยบัตรไม่หมดแน่ๆแหละเขารู้
ครับ อืม
อ่า
แล้วเขารู้แล้ว จี เอ็ม โชว์เขารู้แล้ว
นี่ก็จริงใช่
โอ๊ตป๊อปบัตรไม่น่าจะ run ให้มาเติมแขกรับเชิญ
อ่า
เติมให้เป็นทีม
ใช่พอเติมแล้วเป็นไง
เท่าเดิมเท่าเดิม แล้วบัตรไป run ตรงแขกด้วย
เออ
ไม่ได้ run ตรงโอ๊ตป๊อปด้วย
เออ
ฟ้าคนตั้งใจมาดูความสนุกเลยผมบอกให้
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเราเรามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนแต่จริงๆเรามีทีมงานช่วยเหลือแต่ว่าเราตัวเราเองก็เอาตัวลงไปอยู่ในทั้งสคริปต์ดูแลเรื่องโชว์เรื่องไฟตัดสินใจเรื่องเวทีเรื่องแขกรับเชิญว่า
ครับ อืม อ๋อ
อยากให้แขกรับเชิญโชว์ออกมาเป็นยังไงแล้วเราควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในโชว์แขกรับเชิญยังไง
มีส่วนร่วมจนถึงผมผมผมจะฝาก ไป ถ้าขนาดเนี้ยให้กูออกแบบบัตรจอดรถเลยไหมล่ะ ถามกูทุกอย่างไอ้เหี้ย ไอ้นี่ได้ไหมครับอันนี้
เอางี้พี่
กรอบเกิบ
ผมประชุมคอนเสิร์ตตันไฟตันอ่ะผมสองคนอ่ะมากกว่าโคตรคูลเปิดมาสี่ปี
จริง ไอ้เหี้ย
ประชุมไองานเนี้ยงานเดียวมากกว่าบริษัทผมเปิดมาสี่ปีแม่งประชุมทุกวัน
เออ
ประชุมเหี้ย
ประชุมจนแบบไอ้เหี้ยต้องพิมพ์ไปว่าไอ้เหี้ยคิวประชุมมึงเยอะกว่าคิวซ้อมกูอีกไอ้สัตว์
เห็นบอกว่าคุณมั่นใจในคอนเสิร์ตนี้มากตันไฟตันจนแบบว่าตอนแรกคิดว่าจะเอาคอนเสิร์ตนี้มาชนวันเดียวกับทอล์กเดี่ยวพี่โน้ตอุดมเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
เขาไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
เขาไปมาจากไหน เขานึกเขานึกจะพูดอะไรก็พูดเลยผมในในใจผมคิดนะคิวของสถานที่
เดี่ยวตันไป
อืม
แม่งเลื่อนไม่ได้แล้ว
อืม
จับแม่งยัดไว้ก่อนไม่น่าจะเกี่ยวมีความสำคัญอะไรหรอกพี่ คิวจองไปแล้ว
คือใน คือในใจของผมอะผมผมทำเรื่องขึ้นไปแบบรัฐบาลเลยนะบอกว่าขอให้วันหกเจ็ดสิงหาเป็นวันหยุด
เออ ราชการเลยเหรอ
ราชการเพื่อ
มันมันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว
วันตันไฟตัน
อืม
ให้ระบุเป็นแบบวันตันไฟตัน
อ๋อ เฮียระบุลงไปใน
ใช่
ปฏิทินเลย
อ่าทางรัฐบาลตอบมาให้ผมเลยส่งมาที่บ้าน
ว่าแต่ส่งมาว่า
ว่า
โอ้เอกสารแบบมาเลยเลยแต่พิมพ์ไปประโยคเดียว
ได้ เรียนคุณปองกูล
ว่า
สั้นแต่ได้ใจความ
เออ
ทั้งคู่เป็นหัวหน้าทีมและมีลูกทีม
อ๋อ ครับ
พี่ป๊อปคัดเลือกเองไหมพี่โอ๊ตคัดเลือกเองไหม
เอ่อผมว่าจริงๆแล้วเรามานั่งคุยกันก่อน
ได้
แล้วแล้วแล้วเอาแขกรับเชิญทั้งหมดที่ที่เราอยากให้มาอยู่ในคอนเสิร์ตอะ
อ่า ครับ
มาไว้ตรงกลางเป็นตุ๊กตามันแล้วเราก็มาเขย่าเขย่าแล้วก็เฮ้ยผมอยากได้คนนี้งั้นถ้าผมคนนี้พี่ป๊อปน่าจะคนนี้เพื่อมาเจอกันพี่ป๊อปชอบ
อ่า
อ๋อ
คนไหนชอบคนนี้เลือกผมก็งั้นคนนี้ผมเอาคนนี้มาคือ
อ่า อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเป็นมีโมเดลตรงกลางก่อนแต่เรามา
อ่า
เขาได้เขาได้แล้วเขาได้แล้วระวังนะเขาได้แล้ว
จิ้ม เลือก อ่า
อันนี้ก็ได้แล้ว
มันเลือกเราก็เลือก
อืมเลือก
เราก็เราก็
การเลือกอ่ะเราเราดูยังไงเลือก
แต่ถามว่าแต่
อ่า
เราเลือก
ถามว่ามีคนมีคนเชียร์มาก็
เนี่ยเราสมมตินั่งอยู่เงี้ยสมมติที่
อ่ะแต่ถ้ามีคนคนเชียร์มากระซิบไหมมีก็มี
อ่านั่งปั๊บ
อ่า
คนเชียร์กระซิบอยู่แล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่งมาเลยนะมาจากเหนือเลย
ไม่รับเชิญคุณมาจากเหนือเลยเหรอ
มาจากเหนือเลย
มีนักร้องที่มาจากเหนือด้วยในในของเรามีนักร้องที่มาจากเหนือ
มาจากเหนือเลยนี่เพิ่ง โอ้ ทำ
ใครอ่ะไม่ไม่หมายถึงว่าทีมทีมพี่โอ๊ตอย่างเงี้ย
อ๋อทีมผมใช่ไหม
อ่ามีใครบ้าง
ทีมผมมี มีบิลกิน
อ่า
มีทีเจ
โอ้
มีน้องเอล
ทีเจยูบอย
ใช่โยบอทีเจ
ยูบอยทีเจ
เอายูทีเจ
พี่สลับเขาทำไมอ่ะ
เออ
พี่สลับชื่อเขาทำไมอ่ะ
ไม่พี่เมื่อกี้พี่เหมือนเล่นมุกคำผวนเลยพี่เหมือนเหมือนชายเมียงอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอ ได้ป่ะ
ได้ได้ป่ะได้ป่ะชายเมียง
เอาเดี๋ยวสบาย
นี่นี่นี่คนนี้เขาซ้อมล็อกตลอด
เออ
กลับได้ทุกจังหวัด
ได้เลยครับ
นี่
ถามปุ๊บ
ตอบปุ๊บ
ด่าปั๊บ ผิดแต่เริ่มเลยไอ้เหี้ย
สุราษฎร์ธานี
สุดยอดหอยใหญ่
แล้วมีใครอีก
อ่ะผมมีบิลกินมีเอ่อโยบอยทีเจมีน้องแอลลี่
อ่า
น้องแอลลี่ลูกลูกลูกพี่อ่ำน้องแอลลี่
เอาพี่อ่าวมาเรียนน่ารัก
อ่า
แล้วก็มีซานิ
อืม
โอ้โห
ทีมผม
คู่ซี
สี่คน
สี่คน
อืม
พี่ป๊อป
ผมมีลุลา
อ่า
อ่ะคู่ขา
ไอไอ
คำนี้มันใช่ปะวะ
ไม่แล้ว
ไม่ไม่คู่ขา
เขาจิ้นเขาจิ้นเขาเป็นคู่จิ้นนะ
คู่หู บัดดี้
คู่จิ้นไม่ถามว่าเมื่อก่อนพี่ป๊อปจะเห็นว่าพี่ป๊อปร้องเพลงคู่กับลุลามีอะไรปะเนี่ยดีๆ
เขาเป็นคู่จิ้นนะ เออไม่คู่จิ้นนะ
อันนี้ผมไม่รู้จริง
แต่ผมเอามาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นการส่งต่อคู่จิ้นไปหาเขาแล้ว
อ๋
อ่า
ลุลา
อ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเอามาแล้วผมผมจะใช้แบบเหมือนแบบเป็นแผนแบบนารีพิฆาต
เฮียตลบหลังเหรอ
อ่า
ใช่
นิ้วเนยยังยกได้เหมือนเดิมปกติไหม
นี่ ไอ้ลุลาหรือผม
<laughs> เฮ้ย ไอ้เฮียดัชนีพิฆาตเหรอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนปล่อยใยเอ้ยไอ้ที่ตอนกูดูหนังไม่มีท่านี้นะ เออ
กูตอบจบยังไง
เออ ยังยังเพิ่งพี่ลุลาคนเดียว
มีลุลา
ลุลา
อ่า
ฮะ
วีวิโอเลต
อ่า
โอ้
มิลลิ
มิลิ
โอ้โห
ไอ
นี่ไอพา
ไอ้
ไอพาลิสอยู่กับป๊อปภาระ
ลิส แล้วโอ๊ตพาเล
ผมบอกเลยเปิดแขกรับเชิญทุกอย่างก็จบลง
อืม
สบายตอนแรกหลายๆคนถามว่าทำไมไม่เปิดแขกรับเชิญตั้งแต่แรกครับกลัวไม่มีใครมาดูพวกผมสองคน
คนที่ไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
ตันไฟตันในครั้งนี้เขาต้องเต็มตัว กับความสุขแบบนี้ยังไงบ้าง
อย่างแรกซื้อบัตร เพราะไม่มีบัตรเข้าไปไม่ได้
ใช่
เพราะคุณเปิดมาวันแรกได้ข่าวว่าเว็บล่มเลยเหรอ
เพราะว่าผมว่ามันตอนช่วงนั้นมันเปิดหลายคอนเสิร์ตพร้อมกันชนในวันเดียวอ่ะ
ฮะ
มันก็เลยจำนวนคนเข้าไปเยอะก็เลยระบบก็เลยมีปัญหาพอมีปัญหาทีนี้มันก็เลยแบบมันมีบัตรที่ยังไม่ได้ชำระเงินมันมีบัตรที่บางคนรีบกดก่อนเพราะว่ากลัวไม่ได้ดูแต่ยังไม่ได้ที่ที่ตัวเองชอบ
อ๋อ อืม อาจองจอง
ก็เลยต้องไปขายบัตรเก่าเพื่อจะไปซื้อบัตรใหม่อีกตอนนี้มันก็เลยเป็นช่วงตกท้องช้างอยู่ว่าตอนนี้คนยังหาซื้อได้อยู่ยังเหลืออยู่แต่ว่าก็เหลือไม่เยอะแล้วนะเหลือประมาณถ้าวันนี้ออนไปผมคิดน่าหลักพันใบแล้วแหละเพราะว่าจริงๆตอนนี้เราขายไปประมาณ
ที่ดีๆ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ตอนนี้คุณผู้ชมที่พอชมเสร็จปั๊บคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้จองคุณรีบจับจองได้เลยดูได้ที่
ไปซื้อบัตรได้ที่แอปพลิเคชันกับเว็บไซต์ The Concert ครับ
ฮะ
ไปเข้าไปช้อปปิ้งได้เลยส่วนคอนเสิร์ตของเราจัดที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่หก
ชัวร์ปะเนี่ย
วันที่เจ็ด
หกเจ็ดสองวันวันละกี่รอบ
ฮะ
ครับผม
วันละรอบ
วันละรอบ
วันละรอบวันละรอบพี่
รอบกี่โมง
หกโมงเย็นครับ
สองวันหกโมงเย็นทั้งคู่เลย
ใช่น่าจะหกโมงเย็นหกโมงเย็น
หกโมงเย็นถึงถึงแบบตีสี่ครับ
นี่ดูดมาเล่นกันปะเนี่ย หกเจ็ดสิงหา Impact Arena เมืองทองธานี
ครับ ครับพี่
นะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วเดี๋ยวเราขึ้นให้เลย
ครับผม
นี่ครับ
เราขึ้นให้เลยถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่อยากชักชวนทุกคนมาดูครับวันนี้ขอบคุณมากๆผมขอบคุณมากๆ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่บอลขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ต้อยด้วยครับขอบคุณ
ครับพี่บอล
เป็นหนึ่งช่อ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 งพี่ป๊อป
ไอ้นี่บอกอ่ะช่องเรา
ช่องพี่ป๊อป
ได้ลงลง
อ่า
ขอบคุณมากเลยครับฝากช่องนนทรีไว้ด้วยนะครับ
อ่า
ไม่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 ไปแดกหัว
แล้วก็
ไปตลกนะฮะไปออกตลกนะฮะ
ปลาไหมไอ้เหี้ย เออ
ออกไปออกออกช่องนนทรีคือ อย่าไปตลกเรามีช่องจริงๆให้คนไปดูความตลกในช่องอย่าไปพูดตลก
อ๋ออยากเข้าเรียนเชิญเข้ามาดูกันได้ช่องชื่อปองกูลยี่สิบสี่
ขอบคุณที่สี่จะมีอะไรให้คนได้ได้ได้เห็นเลยนะครับพี่ป๊อป
ครับ เฮ้ยจริงๆผมว่าจริงๆคอนเทนต์พี่ป๊อปแม่งน่าสนใจมากนะหลังๆแม่งมีคอนเทนต์แบบเป็นเรื่อง eco อ่ะเป็นเรื่องแบบ
Eco-friendly
eco-friendly หมายถึงว่ามนุษย์เข้าใกล้ธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็เบียดเบียนโลกของเราน้อยลงผมไม่คิดว่ามันจะทำคอนเทนต์แบบนี้นะแล้วพอทำไอ้ที่ดี
อืม
นี่ถ่ายแถวไหนเขาใหญ่พวกไอ้ทุ่งนเรศวรอะไรป่ะ
ถอดแว่นแล้วไอ้เหี้ยถอดแว่นแล้ว
ถามดูใกล้ธรรมชาติอะผมไม่รู้ว่าเฮ้ยอยากอยู่แบบเออเพราะเราเราต้องเป็นแบบสงวนอยู่ในนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ไม่ไม่มันไม่ได้ใกล้ธรรมชาติพี่หมายถึงว่าเอาคนที่เขาทำพวกเอาขยะมาแปรรูป
อ๋อ ไม่รู้ถาม
อันนี้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่อยากทำที่เป็นแบบ
อ่า
green content หน่อยที่มันที่มันให้ให้รู้สึกว่า เอ่อไอไอที่เราจะทำช่วยเหลือไอ เขาเรียกอะไรพวกขยะพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันสามารถทำได้ด้วยแบบคลิกนิดเดียวเราก็ทำขึ้นมาแต่ว่าไอคอนเทนต์ที่เป็นสนุกสนานโปกฮาก็มีอยู่
อืม จะบอกว่าถ้าพวกผมมา collab หรือว่าให้มาหนุกหนานยินดีเลยนะพี่ป๊อปพี่โอ๊ต
เฮ้ยได้เลยได้เลยพี่ได้เลยพี่ได้เลยพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ยินดี
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมาก
นะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมเอ่อทุยคุณผู้ชมหก หกเจ็ดสิงหานี้ย้ำอีกครั้ง Impact Arena เมืองทองธานีซื้อบัตรตามที่เราขึ้นไว้นี่นะครับผม
ครับ
อ่า
ความสนุกเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อเขาเจอกัน ตันไฟตันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ
ขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทุกคน
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมไปก่อนพี่